อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่ากังวลมากๆนะครับเมื่อจู่ๆภาคเหนือของไทยครับเกิดเหตุอุทกภัยอย่างหนักครับชาวบ้านเนี่ยก็ต่างได้รับผลกระทบมากมายรวมถึงนักแสดงหนุ่มนะครับคุณเบน เบนจามินนะครับที่มีบ้านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยืนยันว่าครั้งนี้เนี่ยท่วมหนักที่สุดในรอบ10 ปีเลยครับ
ก็จริงๆตอนนี้ที่บ้านก็อยู่ริมแม่น้ำปิงฮะแล้วก็น้ำก็ท่วมมาชั้นก็เกือบจะถึงชั้นสอง ใช่ ครับรอบนี้น่าจะหนักหนักสุดในรอบ10 ปีมั้งฮะตั้งแต่รอบที่แล้วอะที่ท่วมหนักๆเลยอะใช่ครับก็แต่ทุกคนก็ดูที่บ้านผมก็ดูเหมือนให้กำลังใจกันไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ดูสนุกกันนะครับเห็นแบบว่ามีเรือพายกันเล่นแล้วก็เอาข้าวมาส่งกันอะไรเงี้ยทุกคนก็ดูให้กำลังใจกันดี เป็นกำลังใจให้กันและกันอะไรเงี้ยครับที่บ้านผมน้ำเพิ่งขึ้นแบบ เที่ยงคืนเมื่อวานเองมั้งแล้วก็ขึ้นมาไวมาขึ้นมาแบบ2 เมตรภายในครึ่งวันหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเห็นแม่บอกนะครับ คือมันเสียหายแน่ๆอยู่แล้วแหละแล้วก็ คือ ภัยพิบัติมันก็ห้ามกันไม่ได้ฮะอย่างแรกก็อาจจะต้องยอมรับก่อนว่า มันเป็นเรื่องที่ ต้องเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ท้ายที่สุดผมว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจ ที่จะพาทุกคนผ่านสิ่งนี้ไปได้เพราะว่าการที่เรามานั่งกังวลหรืออาจจะรู้สึกแบบนอยอะไรอย่างเงี้ยมันได้แหละฮะแต่มันก็ไม่ควรที่จะรู้สึกอย่างนั้นนานเพราะท้ายที่สุดเราก็ต้องเอาตัวเองรอดแล้วก็ ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้กันผมว่านั่นคือสิ่งดีที่สุดยังไงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปก็อดทนเข้าไว้แล้วก็เป็นกำลังใจกันให้เยอะๆฮะช่วยกัน อาหารอะไรก็แบ่งๆกันครับผมทุกอย่างมันก็ เป็นไปตามสถานการณ์แต่มันก็ดีขึ้นครับครับ
ที่หนุ่มเบนบอกนะครับต้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับส่วนอีกหนึ่งหนุ่มเลยนะครับคุณอนันดานะครับก็แน่นอนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะครับโดยหนุ่มอนันดานะครับก็มีทริปในการที่ไปเที่ยวพักผ่อนนะฮะต้อนรับบรรยากาศลมหนาวที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่นะครับผมแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยต้องถ่ายสตอรี่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับลง IG พร้อมกับแซวเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยขึ้นมาที่เชียงใหม่แต่ก็ไม่น่าจะเป็นเชียงใหม่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ต้องเป็นภูเขาไม่ใช่เหรอแต่ว่าตอนนี้เหมือนมาเที่ยวทะเลมากกว่าเกิดอะไรขึ้นเพิ่งเคยเจอจะเข้าที่พักหรือโรงแรมก็ต้องใช้เรือเข้างงมากไม่เคยเจอเลยครับ
ตอนนี้ขึ้นมาที่เชียงใหม่แต่ เหมือนไม่น่าจะเป็นเชียงใหม่นะ เชียงใหม่มัน เป็นเขานี่ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันเหมือนมาเที่ยวทะเลปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เพิ่งเคยเจอนะเนี่ย เพิ่งจะรู้นะฮะว่าอยู่เชียงใหม่นี่ต้องเดินทางทางเรือฮะ เอาเลยจ้ะ โอ้โห เหมือนอพยพ
ต่อกันที่หนึ่งนักแสดงสาวนะครับคุณนุ้ย สุจิราเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับโดยคุณปอนชยพลลีรพันธ์นะฮะสามีของนักแสดงสาวคุณนุ้ย สุจิรานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์สถานการณ์น้ำท่วมที่โรงเรียนนานาชาตินะครับ Thai International School ที่ตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตปทุมธานีบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาของตนเองนะครับด้วยภาพน้ำเนี่ยก็ทะลักเข้าท่วมพื้นที่โรงเรียนจนต้องเอากระสอบทรายมากั้นผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองนั่นเองนะครับด้วยแคปชั่นเลยนะฮะว่าท่วมแล้วจ้าวันนี้สูงกว่าปีที่แล้วอีกพายเรือกันได้เลยทีเดียวครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ